เพลงชีวิต หมายเลข 4
สันติภาพเจ้าเอ๋ย สันติภาพเจ้าเอ๋ย บทร้องนั้นดังอยู่สนั่นโลกทั้งหกทิศ จะมีใครบ้างเล่าที่ไม่เคยได้ยิน แม้ไม่ได้ยินด้วยหู ท่านก็จะได้ยินด้วยตา หรือแม้ไม่ได้ยินด้วยตาก็ตาม ด้วยจมูกหรือด้วยลิ้น หรือด้วยกายสัมผัส ก็จะบอกท่านได้ว่า โลกนี้ร่ำร้องหาสันติ แม้ที่สุดผู้บอดแล้วด้วยทวารทั้งห้า ก็ยังจะได้ยินจากทวารใจ ของเขานั่นเอง ว่าทั้งโลกและทั้งตัวเขาเองก็ต้องการสันติ โลกดิบๆก็สันติตามสภาวะของธรรมชาติ นั่นคือ เมื่อแดดทอแสงให้พืชไม้เพียงพองาม เมื่อฝนฉ่ำน้ำให้พืชไร่แต่เพียงพอดี เมื่อลมโปรยให้ไม้สลัดใบแก่สลัดกลีบดอกได้แต่เพียงพอเหมาะ เมื่อนั้น ย่อมเป็นสันติภาวะสำหรับโลกธรรมชาติแล้ว ความอุดมย่อมมีแล้วอยู่เต็มโลก นกน้อยก็จะลงจิกกินผลที่สุกอร่ามจากต้นพืชแต่พอเลี้ยงกาย จะโลภ ก็เพียงหมายไปให้ลูกที่ในรัง จะไม่มุ่งสั่งสมสะสมเกินกำลังเกินพอดี ยิ่งตัวใดมุ่งเมตตารู้จักค่าไปแบ่งปันเพื่อนบางตัวที่ง่อยเปลี่ยเจ็บไข้ และไม่มีแรงกายแรงปัญญา ก็นั่นแหละ คือ สันติภาวะ อันมีแล้วอุดมโลก ก็คนหนอคน จะมีบ้างไหมที่เข้าใจคำว่าพอดี โลกมันย่อมไม่มีความพอดี อันเนื่องมาแต่วาสนาบารมีจำแนก บงการให้เกิด บางคนเกิดมามีวาสนาบารมี มีมรดกสมบัติทันทีโดยไม่ต้องเหนื่อยยาก บางคนแม้ไม่มีมรดก ก็อาจจะเก่งกาจสามารถสร้างความอุดมลาภอุดมยศให้แก่ตนได้ และแม้ใครใดจะมีลาภสมบัติยศสมบัติ ด้วยลักษณะใดก็ตาม เมื่อมากเกินพอดีแล้ว ก็จงทำโลกให้มันสันติ ด้วยสติปัญญา ด้วยใจ และด้วยน้ำมือของท่านเถิด ความเก่งในทางสะสมสั่งสมจนเกินความพอดีนั้น จะไม่ใช่ทางแห่งสันติเลยแม้ประตูเดียว แต่ความเก่งในทุกๆทาง ยกเว้น การสะสมสั่งสม ไม่ว่าลาภ ยศ สรรเสริญ หรือแม้แต่สุข นั่นแหละจะช่วยค้ำจุนโลก และจะทำโลกให้มีสันติภาพได้ชะงัดทันที เมื่อผู้มีความเก่งนั้นแจกจ่ายความเกินพอดีของตน ช่วยคนที่ยังไม่พอดีทุกวิถีทาง โลกจะไม่ต้องโอดโอยร่ำร้องโดยบทครวญของคำว่า สันติภาพเจ้าเอ๋ย แต่ โลกจะเงียบสนิท และสู่สันติด้วยสภาวะของความแท้จริงเอง หากจะมีเสียงที่ดังขึ้นมาแทน ก็จะคือเสียงแซ่ซ้องของคำ สรรเสริญคุณ ของผู้รู้คุณคนนั่นเอง ที่จะดังอยู่ไม่มีสันติลงได้ และ ไพเราะซึ้งไปนานเท่านาน